สวัสดีครับ พบกับอาจารย์อั๋นเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้อาจารย์อั๋นอยู่ที่นี่เลยฮะ หอหลวงเทพวรมุนีนะฮะ หรือหอเจ้าเฮือนสามพระองค์นั่นเองนะฮะ อะไรคือเจ้าเฮือนสามพระองค์ เดี๋ยวเราจะตามกันเข้าไปดูเลยครับ ตามมา หลวงเจ้าเฮือนสามพระองค์นะครับ ก็คือเอ่อเขาจะเรียกมเหสักหลักเมืองของอำเภอธาตุพนมนั่นเองนะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบสักการะองค์พระธาตุพนมเนี่ยนะฮะ ก็คือตามโบราณกาลแล้วก็คือต้องเข้ามาขออนุญาต
เอาใจอีแม่ด้านหน้าเวทีค่ะพี่น้องฟังไล่พินมวลมวลจากท้องเนตร
มเหสักหลักเมืองของที่ ธาตุพนมก่อนก่อนที่จะเข้าไปกราบพระธาตุพนมได้ นั่นคือตามหลัก
นี่คือหลานชายแท้ๆของคุณพ่อท้องใสทับถนน
ในประเพณีเก่าแก่นะฮะแต่ในสมัยนี้ก็จะมี การสร้างหอเจ้าเฮือนสามพระองค์เนี่ย
ตำนานพินสองสายตำนานพินไฟฟ้าดวงแรกแห่งประเทศไทยค่ะ
ไว้ณ ด้านข้าง ด้านหน้าด้านข้างเนี่ยเยื้องๆกับองค์พระธาตุพนมก็คือจุดที่เรากำลังจะเข้ามาดูนี่แหละครับ มาเข้ามาดูบรรยากาศกันครับ จุดนี้ก็คือหอหลวงเจ้าเฮือนสามพระองค์นั่นเองนะฮะจุดนี้เป็น
ตายละบัดนี้คือเสียวเงินได้
หอหลวงที่ผ่านการบูรณะใหม่มาแล้วนะฮะ เมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วไม่นานนะฮะแต่ก่อนเนี่ยหอเนี้ยจะ
อย่าเป่าเด้อป๋าอย่าเป่า บ่มีเงินโอ้บ่มีมือ
ยังไม่ใหญ่โตขนาดนี้และไม่สวยงามขนาดนี้นะฮะตอนนี้ก็คือเป็นการบูรณะใหม่เรียบร้อยนะ
เออรับแพง
ด้านในก็จะเป็นองค์ เจ้าเฮือนสามพระองค์ทั้งสามพระองค์นะฮะที่เราทำ ทำเป็นอนุสาวรีย์ไว้กับไหว้สักการะบูชาก่อนที่จะเข้าไปนมัสการองค์พระธาตุพนมณปัจจุบันครับ ก่อนเข้าไปกราบนมัสการองค์พระธาตุพนมนะฮะแวะเข้ามานมัสกราบองค์เจ้าเฮือนสามพระองค์ก่อนนะครับ แล้วค่อยแวะเข้าไปกราบนมัสการองค์พระธาตุพนมอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะได้พอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าของอาจารย์อั๋นพาเลาะนะฮะขอฝากช่องนะฮะ Facebook อาจารย์อั๋นพาเลาะนะฮะ YouTube อาจารย์อั๋นพาเลาะนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เรียบร้อยนะฮะว่าอาจารย์อั๋นจะพาไปเลาะที่ไหนต่อนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ